อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจผมมีข่าวร้ายและกับข่าวดีนะ ข่าวร้ายนะฮะ ก็คือ โรงเรียนที่เป็นหลักสูตรระยะสั้นวิชาชีพที่อยู่นอกระบบ นะฮะไม่ได้อยู่ในระบบไม่ได้เป็นปวชปวสมหาลัยเนี่ย เขาไม่ให้กู้ผ่านกยศ นี่คือเรื่องจริงโทรไปเช็คมาให้ละเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนไหนบอกกู้กยศได้มาบอกด้วย เพราะว่าถามกยศสำนักงานใหญ่แล้วมันไม่ได้ เขาให้ประเภทกู้เยอะแล้วก็กู้ต่อเนื่องเป็นเทอมๆไปเลยเงี้ยให้แต่ถ้ากู้มา 50,000 60,000 มาเรียนเขาไม่ให้นะเพราะบอกเงินมันน้อยน่าจะดิ้นรนหาเงินเรียนเองได้ อันที่สองครับ ก็คือไปกู้เงินเรียนได้ไหม คำว่ากู้เงินคำถามกู้ใครกยศเนี่ยไม่ได้แล้วหนึ่ง กู้ใครคำตอบคือกู้ธนาคาร ในอดีตได้ฮะ แต่ตอนนี้มีโควิดฮะ แค่ทำบัตรเครดิตมันยังไม่ให้เลยฮะ เพราะฉะนั้นเขากลัวว่าจะมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของหนี้ NPL น้องๆคนไหนที่อยากเรียนและจะไปกู้ธนาคารผมไม่แนะนำนะ อย่าไปเสี่ยงเลย 1. ดอกเบี้ยแพงมากธนาคาร 2. ถ้าหนูไม่มีระเบียบวินัยไม่มีความมั่นคงทางการเงินไม่มีระเบียบทางการเงิน ผมมั่นใจว่าน้องก็จะไม่มีปัญญาผ่อนหรืออาจจะผ่อนไม่ตรงและจะโดนค่าติดตามโดนค่าธรรมเนียมโดนค่านั่นนี่นู่น ถ้าคุณเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบขนาดนั้นอย่าเสี่ยง นะฮะผมนี่ผ่อนบ้านผ่อนรถผมบอกเลยงานช้างเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มั่นใจ อย่าพึ่ง ไปทำงานรับจ็อบเก็บเงินตั้งตัวให้พร้อมแล้วค่อยมาเรียนก็ไม่สาย นะพี่ก็รู้ว่าน้องใจร้อนแต่ว่าก็ต้องพิจารณาถ้าครั้นจะไปกู้นอกระบบอย่า ได้ไม่คุ้มเสียเพราะมันเป็นแก๊งมิจฉาชีพ โอกาสที่เขาจะเพิ่มดอกเบี้ยบ้าๆบอๆใช้หนี้กันทั้งชาติ สูงมากอย่าทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องหนี้นอกระบบผมย้ำเตือนเลย เลิกคิดได้เลยไม่ต้องสนใจมันโยนกระดาษมาให้ก็โยนทิ้งเลยอย่าไปสนใจพวกมัน